การทำธุรกิจให้มีผลประกอบการที่ดีอย่างยั่งยืน หนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญที่หลากหลายธุรกิจในสหรัฐอเมริกานิยมใช้กันนั่นก็คือ การคิดแบบ Portfolio คำว่า Portfolio จะต้องมีกลุ่มที่มากกว่า สอง กลุ่มขึ้นไป โดยในทางธุรกิจหากต้องการเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แต่ละองค์กรควรจะมีแหล่งรายได้ที่แตกต่างกันอย่างน้อย สาม กลุ่มธุรกิจค่ะ กลุ่มแรกก็คือ กลุ่มธุรกิจที่ทำกำไรให้กับองค์กรได้อย่างต่อเนื่อง เป็นธุรกิจที่อยู่ในช่วงเติบโตเต็มที่แล้ว สามารถสร้างผลกำไรได้โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่มมากนัก สอง กลุ่มธุรกิจเติบโตไว ต้องอาศัยการสังเกตเทรนด์และเข้าไปอยู่ในตลาดที่มีแนวโน้มขยายตัวได้ดี ช่วงแรกต้องลงทุนมาก แต่มีโอกาสได้ผลกำไรที่สูงขึ้นในภายหลัง สาม กลุ่มธุรกิจอนาคต ต้องอาศัยการคาดการณ์ความเป็นไปได้ในสิ่งที่อาจเข้ามากระทบกับธุรกิจ และพัฒนาโมเดลธุรกิจใหม่ๆเตรียมไว้ เพื่อให้องค์กรปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ทันต่อการเปลี่ยนแปลงและเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่ ลองสำรวจดูนะคะว่า เรามีกลุ่มธุรกิจที่รองรับการเติบโตอย่างยั่งยืนมากน้อยแค่ไหน ยิ่งรู้ไวก็ยิ่งปรับตัวเร็วก็ยิ่งได้เปรียบนะคะ